สำหรับอุปกรณ์นะครับก็เป็นของจริงนะครับ ของจริงเสียงจริงเลย
ครับสวัสดีครับโอ้โหใช้เวลายืดยาวมากเลยกว่าจะมาถึงตอนสำคัญของงาน ต้องลาไปด้วย
ครับ
นาทีนี้เนี่ย เตรียมใจนะครับใครหัวใจไม่ดีอาจจะถึงขั้นช็อกนะครับ คุณหมอช่วยประกบด้วย
ต่อไปก็จะเป็นการไหว้ครู
โหดโหดครับโหดของเราโหดอย่างเดียว มาเนี่ยฟันอย่างเดียวเครื่องมือยังไม่ออกจากกล่องเลยทางนี้ฟันกันแล้ว รอเรือนาน
รอเรือนานนะครับ ก็กลัวว่าดาบจะไม่คมสนิมขึ้นหรือเปล่า
ครับ ถอดเสื้อฟันหลังเลยวันนั้นชึกเลยตกใจเลยผมโอ้โหนั่งอยู่ในห้อง นึกว่าอะไร
ของจริง
ของจริงของจริงทั้งนั้นครับเล่นของจริงพวกเราไม่ดูกันของปลอม ดูต้องดูจริงๆเลยอีกห้าเดือนนะครับ
กว่าจะมาถึงนะ
กว่าจะถึง อ่าครับนี่เป็นการ ไหว้ครูนะครับคิดถึง ระลึกถึงครูบาอาจารย์ผู้สั่งสอนมา
ครับ
ขั้นต้นก็นี่เลยครับ
สำหรับอุปกรณ์นะครับที่เรานำมาแสดงในวันนี้นะครับ แล้วก็วันที่ สิบแปด นะครับก็นะครับได้จัดหาจัดทำมาจากสำนักดาบพุทธไทยสวรรค์นะครับ สาขาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ซึ่ง สำนักดาบพุทธไทยสวรรค์เนี่ยก็เป็นผู้ บทเรื่องบทคิวเกี่ยวกับสมเด็จพระนเรศวรนะครับ ทุกภาคนะครับ เราก็ไปประสานงานมานะครับ เพื่อมาในงานนี้
ถ้าถ้าถ้าไม่มีดาบมาจากสำนักไหนครับเนี่ย ไม่มีดาบครับ อ่าครับ ครับดูถูกไม่ได้นะครับของขึ้นเลยครับ
ทำไมฮะ
ของขึ้นเลยครับนักมวยของผมนี่คัดมาจากที่ราบสูงทั้งนั้นเลย ตัวนั้นนะครับ
อ่าตัวไหนตัวไหนฮะคนไหนฮะ
นั่นนะครับตัวนั้นราคาดีครับราคาดี อ้อมน้อยไม่คุยด้วย นี่เลยตัดตรงเข้าวงเวียนใหญ่เลย ตัวนั้น รับสนิทสิทธิ์หามลง
อะไรชื่อชื่ออะไรนะ
รับสนิท รับสนิทสิทธิ์หามลง วันนี้โชว์เต็มที่แม่ไม้มวยไทยเขาจะได้พบกับนักมวย นู่นเลยมาจากนู่นเลยเนี่ย
คนไหนคนไหนวันนี้ฮะ
นี่ครับศูนย์กีฬาหนองกี่ครับตัวนี้ครับศูนย์กีฬาหนองกี่
อ๋อ น้องจีส่งเข้าประกวด
ครับหนองกี่ของเขาประกวด ทนเอาหน่อยต่อยเพื่อเงินเนี่ยทนเอาหน่อยต่อยเพื่อเงิน
นี่คือประวัติ
ครับประวัติการชกคร่าวๆก็ผ่านมา
ประวัติของแต่ละ
เยอะแล้วครับ สุดท้ายไปจบที่นาราธิวาส
เป็นไงฮะ
โดนน็อกโดนน็อก
นราธิวาส
นาราธิวาสครับศิษย์โคกมะม่วง วัดโคกมะม่วงทั้งนั้นเลยครับเลี้ยงมา นี่ก็ไม่ธรรมดา ก่อนมานี่ทั้งบนบานศาลกล่าวกลัวฟันกันเอง
นี่ของจริงทั้งนั้น
ลงของนะครับ ของจริงทั้งนั้นครับ
ดาบจริง
ดัง กระบี่ของจริงครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวต่อไปเป็นการต่อยครับ ประวัติย้อนหลังก็ มาจากสุพรรณครับมวยตัวนี้มาจากสุพรรณครับ ครับเนี่ยครับศูนย์กีฬาไอ้โรงเรียนกีฬาสุพรรณบุรีส่งเข้าประกวด ต่อยมาแล้วสามสิบแปดครั้ง
เป็นไงครับ
น็อกหมดเขาน็อกเราเขาน็อกเราอ้อมน้อยไม่ต้องคุย
ไม่ต้องคุย
ราชดำเนินเลิก นี่เลยนี่เลยมาเวทีเรานี่ส่งมาจากถึงมุกจ้าเลยไม่ต้องคุยเลย
ติดแล้วนะ
อ๋อนี่ครับหลักสนิทสินหามลงครับ ชกสามสิบแปดครั้ง น็อกหมด
โดนน็อก
นี่มาเจอกับบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
ศูนย์กีฬาหนองกี
วันนี้มาเจอกันบุรีรัมย์
บุรีรัมย์กับสุพรรณครับ มีแต่ค่าตัว หลักแสนครับหลักแสนต่อยเพราะว่ากับโอโลโน่สมัยก่อน รุ่นผมยังเยาว์นะสมัยผมต่อยดังๆนะ
พี่ก็นักมวยเก่าเหมือนกันนะ
เก่าครับเก่าเก่าเก่ามากจนเสียเข่าครับตอนนี้